แต่พอตั้งตัวได้ปุ๊บโควิดหายปุ๊บโอ้โหกลับมาโขกสับกันอย่างชนิดที่
แพงมาก
อืมอืม
ทุกวันนี้ถ้าเกิดใครใช้เครื่องบินเดินทางโดยสายการบินต่างๆเนี่ยจะรู้ว่าตั๋วเครื่องบินนั้นแพงมากๆ
ใช่นึกว่าจะแก้ไขอะไรได้ไม่ได้แก้ไขเลยนะฮะเพียงแต่มาแจ้งให้ทราบว่าจำนวนที่ที่ที่นั่งที่เคยราคาถูกพอถึงช่วงเทศกาลเนี่ยจำนวนที่นั่งราคาถูกมันหดลงเอาไปขายราคาแพง
อันนี้คนก็พอรับรู้ได้
เอาเป็นว่าแพงกันแล้วกันแพง แพงประชาชนไม่มีทางเลือกก็ต้องบินน่ะใช่ไหมสายการบินนี้ก็แพงสายการบินนั้นก็แพงแพงหมดนะฮะแต่เราก็ต้องบินทำยังไงได้เพราะเราเกิดเป็นคนไทย
อืม
เรื่องของค่าโดยสารเครื่องบินท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมานะข้ามปีตั้งแต่ช่วงโควิดคลี่คลาย
อืม
แล้วก็การท่องเที่ยวก็เปิดเข้ามาเริ่มจะเต็มรูปแบบเต็มสูบมากขึ้นนะครับก็มีเสียงบ่นนะฮะหนาหูขึ้นทุกทีทุกทีว่าค่าโดยสารเครื่องบินแต่ละสายการบินเนี่ยถ้ามันแพงขนาดนี้
อืมใช่
นะ อันนี้บินในประเทศนะทำไมมันแพงขนาดนี้นะครับไปกลับเนี่ยหลายหลายพันนะฮะหลายหลายพันวันนี้นะครับเสียงบ่นเสียงบ่นจากประชาชนผู้โดยสารผู้ใช้บริการสายการบินต่างๆไปเข้าหูของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็มีคำชี้แจงออกมานะครับห้าข้อท่านผู้ชมฮะห้าข้อ อย่างนี้ครับข้อหนึ่งราคาตั๋วโดยสารเครื่องบินในช่วงเทศกาลมีการปรับตัวสูงขึ้นจริง จากเดิมในเส้นทางหลักซึ่งมีตั๋วราคาต่ำกว่า สองพันห้าร้อย บาทเฉลี่ย แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเที่ยวบินลดลงเหลือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเที่ยวบิน ขณะที่ราคาตั๋วแพงที่มีราคาสูงกว่า ห้าพัน บาทขึ้นไป ก่อนหน้านี้มีสัดส่วนเฉลี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเที่ยวบินปรับเพิ่มเป็นประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมพอนึกภาพออกนะฮะ พอนึกภาพออกนะครับเขาอธิบายแบบนี้ว่า ช่วงเทศกาลนะฮะปกติในหนึ่งเที่ยวบินเนี่ยท่านจะสามารถหาซื้อตั๋วในราคาต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ซึ่งถือว่าถูกมาก ในราคาต่ำกว่า สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับเขาจะมี แปดสิบสอง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของเที่ยวบินนะฮะต่อเที่ยวบิน
อืม
ก็คือเที่ยวบินสายการบินเที่ยวบินหนึ่งนะครับท่านจะหาสามารถหาซื้อตั๋วได้ราคาต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ได้เอ่อ แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าร้อยที่นั่งจะซื้อได้แปดสิบสองที่นั่ง
อืมอืมอืม
นะฮะ ตอนนี้ช่วงเทศกาลจะลดลงเหลือหกสิบสองที่นั่ง คือที่นั่งที่ราคาถูก เริ่มมีให้ท่านซื้อจับจองน้อยลงนะครับแล้วก็ปกติราคาสูงกว่า ห้าพัน นะครับก่อนหน้านี้ มีไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะร้อยที่นั่งมีไม่เกินสิบที่นั่งก็ปรับเพิ่มเป็น สามสิบสี่ ที่นั่ง พูดง่ายๆว่าขายราคาที่นั่งสูงกว่า ห้าพัน เพิ่มขึ้น ไปลดราคาที่นั่งที่ถูกเนี่ยลดลงไป นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ ตัวอย่างสถานการณ์ราคาตั๋วโดยสารในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นะเส้นทางกรุงเทพสุวรรณภูมิไปภูเก็ตเนี่ยฮะ จากบินจากสุวรรณภูมิไปภูเก็ต มีค่าโดยสารที่จำหน่ายอยู่ในช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเที่ยวบิน ค่าโดยสาร สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเที่ยวบินนะครับค่าโดยสาร สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าโดยสาร สามพัน ถึง สี่พัน หกเปอร์เซ็นต์ ค่าโดยสาร หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เยอะนะฮะเห็นไหมฮะ ขายเที่ยวบินหนึ่งเนี่ยนะฮะขายที่นั่งราคา หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย เนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเที่ยวบินเส้นทาง สุวรรณภูมิไปภูเก็ตมีค่าโดยสารที่จำหน่ายส่วนใหญ่อยู่ในช่วงระหว่าง สามพัน ถึง สี่พัน บาทคิดเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเที่ยวบินส่วนค่าโดยสารที่จำหน่ายในช่วงราคา สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ของเที่ยวบิน นะครับค่าโดยสารราคา สี่พัน ถึง ห้าพัน ห้าพัน คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเที่ยวบินค่าโดยสาร ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน คิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเที่ยวบินนะครับ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาราคาค่าโดยสารทางสำนักงานการบินจึงได้ดำเนินการติดตามและตรวจสอบค่าโดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างใกล้ชิดและหากผู้โดยสารตรวจสอบแล้วพบว่าสายการบินจำหน่ายตั๋วโดยสารเกินกว่าเพดานราคาที่กำหนดสามารถรวบรวมหลักฐานการดำเนินการที่ผิดปกติของสายการบินส่งไปให้กับ สำนักงานการบินตรวจสอบเพื่อดำเนินการตามกฎหมายได้ ผมย้ำตรงนี้อีกทีนะท่านผู้ชมฟังดีๆนะเขาชี้แจงนะและเขาบอกว่า เอ่อเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาราคาค่าโดยสารนะครับจึงติดตามและตรวจสอบค่าโดยสารในช่วงปีใหม่นี้อย่างใกล้ชิดครับ และถ้าผู้โดยสารท่านไหนตรวจสอบพบว่าสายการบินขายตั๋วโดยสารเกินกว่าเพดานราคาที่กำหนด ท่านเก็บหลักฐานมานะเก็บหลักฐานมาและยื่นให้ทางสำนักงานการบินพลเรือนได้นะฮะ ผมถามว่า ผมถามว่าผู้โดยสารเนี่ยเราเราท่านท่านเนี่ยจะรู้ไหม จะรู้ไหมว่าเอ่อราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ย ราคานี้ที่ท่านไปซื้อมาเนี่ยมันเกินหรือไม่เกินเพดาน ท่านรู้ไหมฮะ
เพดานมันอยู่ที่ไหน
เพดานมันอยู่ที่ไหน
อืม
นะฮะ คือ คือชี้แจงเนี่ยก็ชี้แจงเป็นข้อๆมา เอ่อทั้งหมดห้าข้อแล้วก็ตบท้ายนะนะเอ่อทางสำนักงานการบินพลเรือนจะตรวจสอบอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามแต่ถ้าผู้โดยสารเจอนะว่าสายการบินไหนขายราคาแพงเกินไปท่านรวบรวมหลักฐานมาแล้วมาฟ้องเราได้ แล้วคุณจะรู้ไหม <laughs> คุณจะรู้ไหม เออถ้าตีไปแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าไปไปจองตั๋วและในคำชี้แจงเนี่ยเขายังบอกนะ การจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะฮะถ้าท่านถ้าท่านจะบินปีใหม่ ถ้าท่านจะบินช่วงนี้นะช่วงนี้ถ้าท่านจองมา สองสาม เดือนก่อนหน้านี้ราคาจะถูก
อืม
แต่ท่านท่านมาจองใกล้ๆราคาจะแพง
อืมอืม
ใช่ไหม และทีนี้มันจะไปรู้ได้ยังไง
ว่าราคากลางหรือว่าราคาเพดานมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมนี่สักแต่ว่าแบบ
อืม
ลงท้ายแบบให้มันดูแบบ ให้มันดูแบบเหมือนกับใจกว้างพร้อมจะถูกตรวจสอบประชาชนก็ไม่รู้เรื่องหรอกฮะ เพราะคุณก็บอกเองคุณก็อธิบายเอง ว่าในหนึ่งเที่ยวบินเนี่ยมันมีหลายระดับราคานะฮะแล้วแต่ที่นั่ง
อืม
แต่คุณก็ยอมรับ ว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยที่นั่งราคาถูกเนี่ยมันหดน้อยลง
อืม
และเอาไป เอาตรงที่นั่งที่ราคาถูกเนี่ยไปขายราคาแพงเพิ่มมากขึ้นมากเปอร์เซ็นต์ขึ้น
อืม
และคุณก็อธิบาย ถ้าเกิดไม่อยากไม่อยากจ่ายแพงก็กรุณาจองมาล่วงหน้าหลายๆเดือนคุณก็จะจ่ายถูก ใช่ไหม มันไม่สามารถรู้เลยว่าเพดานราคาของสายการบินนี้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 ราคาเพดานราคากลางเนี่ยมันเท่าไหร่ผู้โดยสารจึงจะตรวจสอบได้เฮ้ยราคากลางมาเท่านี้ เราจองแค่นี้อ้าวเกินเกินไอ้นี่เกินละ ขายที่นั่นเกินจะต้องฟ้องมันไม่รู้ไงฮะ
อืม อืม เออ
มันไม่รู้ นี่แหละฮะ อันนี้เป็นเสียงที่เขาเออ เขาเขาติฉินนินทากันมากบ่นกันมากนะฮะคิดไปถึงสมัยที่โควิดระบาด นะฮะเราทุกคนทุกฝ่ายก็เห็นใจบรรดาบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบินแล้วก็เห็นใจสำนักงานการบินต่างๆนะ
ใช่
สายการบินต่างๆนะฮะก็เห็นใจโอ้แต่ละคนตกงานแต่ละคนต้องถูกให้ออกนะครับ แล้วก็แต่ละสายการบินก็ขาดทุนนะครับ มีปิดกิจการไปก็มีแต่พอตั้งตัวได้ปุ๊บโควิดหายปุ๊บโอ้โหกลับมาโขกสับกันอย่างชนิดที่
แพงมาก
อืม
ทุกวันนี้ถ้าเกิดใครใช้เครื่องบิน เดินทางโดยสายการบินต่างๆเนี่ยจะรู้ว่าตั๋วเครื่องบินนั้นแพงมากๆ
ใช่ และที่ท่านอธิบายนะ ท่านยกตัวอย่างสุวรรณภูมิไปภูเก็ตเนี่ยนะครับ ราคาแพงที่สุดที่ท่านบอกนะ หกพันห้าร้อย เนี่ยเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย มีคนที่บินเนี่ย จ่ายแพงกว่านี้อีกนะ
อืมอืม
จ่ายแพงกว่า หกพันห้าร้อย อีกนะ
อืม
นะครับ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่ายังมีเลย ไปตามหัวเมืองหลักต่างๆอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ หกพัน กว่านะฮะ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่า แปดพัน ยังมีเลยเห็นไหมฮะ
อืมอืม
เออ อันนี้ก็มาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเขาก็ได้แต่แจ้งแค่นี้แหละฮะ ก็ได้แต่แจ้งแค่นี้นะฮะก็คือ มันมีสถานการณ์ราคาค่าโดยสารเนี่ยแพงนะฮะนึกว่าจะแก้ไขอะไรได้ไม่ได้แก้ไขเลยนะฮะเพียงแต่มาแจ้งให้ทราบ
อืม
ว่าจำนวนที่นะที่ที่นั่งที่เคยราคาถูกพอถึงช่วงเทศกาลเนี่ยจำนวนที่นั่งราคาถูกมันหดลงเอาไปขายราคาแพง
อันนี้คนก็พอรับรู้ได้นะไอ้ตรงนี้พอรับรู้ได้แต่พอที่คุณบอกว่าเออถ้าเกินกว่า
เออ
เพดานราคาที่กำหนดคนก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหมนอกจากคุณจะบอกมาว่าเออสายเที่ยวบินนี่ไปนี้ราคาเพดานมันอยู่ที่เท่านี้ราคากลางมันอยู่ที่เท่านี้ซึ่งมันก็ไม่เคยมีใครทำมา
ใช่
ใช่ไหม
มันอยู่ที่ว่าจองเมื่อไหร่อีกอะ
มันอยู่ที่ว่าจองเมื่อไหร่
ใช่ไหมฮะ มันมีหลายปัจจัยที่มันต้องมาพินิจพิจารณาคำนวณกันนะฮะ เอาเป็นว่าแพงกันแล้วกันอะแพง <laughs> แพง นะฮะ ประชาชนไม่มีทางเลือกก็ต้องบินน่ะใช่ไหมสายการบินนี้ก็แพงสายการบินนั้นก็แพงแพงหมดนะฮะ แต่เราก็ต้องบิน ทำยังไงได้ เพราะเราเกิดเป็นคนไทย
<laughs> เนี่ย